ส้มสายชูของเด็กๆ มีอะไรแล้วคะ มีสีอะไรคะ
มีสีเหลือง
มีสีเหลืองใช่แล้ว ทีนี้ครูแพมจะมีลูกโป่งให้ ให้เด็กๆนะคะ หยิบลูกโป่งเนี่ยเอาใส่ปากขวดสวมเข้าไปเลยแบบนี้ อ่าดูนะคะ แบบนี้ใส่ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ต้นกล้ายกขึ้นเร็ว
ยกขึ้นไม่ใช่ ยกแบบนี้
เย่ยกยกก้นมันขึ้นนั่นแหละอ้าวของใครฟูแล้ว
อุ้ย ยกหางขึ้นยกหางขึ้น โอ้จับไว้จับไว้
ฟูแล้ว ไหนดูสิ
ว้า
ออมทรัพย์ยกก้นมัน มันต้องใส่ดีๆหน่อย ทำด่านเดียวแล้วจบเลยได้ไหม้
โอ ลูกโป่งใหญ่แล้ว
อะ
อ้าว ไฟของฉลามฮะว่าจะของฉันใหญ่ไหนไม่ได้ค่ะ
โอเค
อ้าวเส้นหมาเส้นหมา หนูเลี้ยงเรือหนาว หนาวแต่เธอ นี่มันเลี้ยงเลือด
อ่า เอาใส่ของตัวเอง เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ อ่าไส้กรอกคนละหนึ่งชิ้นวางทับ เอาพื้นที่ อ่าต่อไปราดซอสเลยค่ะ ใครเอาซอสมะเขือเทศก่อนก็เอา ใครเอามายองเนสก่อนก็เอา
อ่ารอคิวกันลูกรอคิวกัน
จะเอาไปเลี้ยง
อ่า เอาอะไรก็ได้ลูก อ่าบีบลงไปบีบแรงๆเคาะๆมันมา เออ ทำสวยๆไปเลย เสร็จแล้วส่งให้เพื่อนเลย ไม่ต้องปิดค่ะ ส่งให้เพื่อนเลย
เดี๋ยวแพมให้น้องก่อนก็ได้แพม น้องอยู่ไกลลูกน้องอยู่ไกล โอเคตั้งให้พี่แพมก็ได้ลูก
พอพอพอเลยลูกวันนี้จะเติมไว้เผื่อรุ่นต่อไป
อร่อย
โอ้โห
นะคะ
อ่าเดินมาด้านนี้ดีกว่า
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยโอเคขอบคุณนะคะ อ่าเดินต่อไป
เฮ้ยมันฟังขึ้นแล้ว อันนี้เหรอที่คุณใส่
พี่นาเขย่าเด้เขย่าด้วย แล้ว
มีนาระวังมีนาไปไกลๆตีเลย เด้งไม่มี เลยขยับตา
ใครไม่มาเสียดาย
เฮ้ย